สบายดี สบายดี อี พี สองทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิพากันไปศาลายาแต่ว่ามันบ่มีรถแท็กซี่เนาะก็เดินสิพากันย่างทุกคนย่างตั้งแต่ เออ ศาลาธรรมศพสี่สิบสองนะคะ ทุกคนอยากรู้ว่ามันจะไปถึงแถวไหนนะคะ วินมอไซค์ก็ไม่มีนะคะ ทุกคน ทุกคนมันจะมีความแปลกประหลาดแล้วก็ความแบบว่า ตื่นตา ของสะแพอย่างหนึ่งก็คือ ถนนหนทางทุกคน เนื่องจากว่า ตอนที่สะแพเฮ็ดงานโรงงานเออเฮ็ดงานผ่านอยู่ อยู่แถว โอ้โห แท็กซี่อยู่แถวอยู่แถวบอนที่สะแพสิไปนี่ทุกคน ถนนนี่มันเป็นแบบว่า ถนนแบบเป็นถนนลูกรังเนาะทุกคนเนาะแบบยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย เขากำลังแบบทำการที่จะก่อสร้าง แต่พอสะแพได้มาอีกเทื่อเทื่อนี้เนาะรู้สึกว่าถนนนี่โอ้โห สะอาดสร้างทุกคนแล้วก็สร้างเรียบร้อยเนาะ เอาโอเคทุกคนเดี๋ยวสะแพทุกคนเห็นว่าถนนหนทางเดี๋ยวเจ้าสิหาว่าสะแพกี่โมงลืมนี่สะอาดสะอาดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถนนหนทางเส้นศาลาธรรมศพอันนี้เป็นร้านแบบว่ารับซื้อของรีไซเคิลก็ยังอยู่คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังอยู่คือเก่าทุกคนและที่สำคัญนะคะร้านเสริมสวยที่เซาแพว่าแบบว่าเคยมาอยู่ตลอดเวลาทุกคนเป็นบ่อยู่เนาะแบบว่าเพิ่นปิดร้านหรือว่าเพิ่นกำลังซ่อมแซมร้านทุกคนกำลังปรับปรับปรุงปรับเปลี่ยนเนาะอ่ะ นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านตรงนี้ก็ ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก็ปิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะและที่สำคัญนะคะทุกคนสะแพลืมไปว่าตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารโอ้โหไม่ร้านอาหารทุกคนร้านเสริมสวยเนาะทุกคนเนาะหรือว่าร้านทำผมแล้วก็เสริมสวยทุกอย่างนี่นะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยสิมีเนาะเดี๋ยวสะแพสิเขาไปถามเพิ่นก่อนทุกคนเพื่อว่าเขาสิไปไปไกลถึงศาลายาทุกคนเนาะเขาสิมาถามเพิ่นก่อนเนี่ย พาน้องต่อยเขาไปถามเพิ่นก่อนโอเคพาน้องต่อยเขาไปถามเพิ่นก่อนเนาะไป คุณน้านะคะ เรียกคุณน้าดีกว่าเพราะยังดูสวยมาก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษค่ะพูดผิดนะคะ เรียกคุณพี่ดีกว่าค่ะ เพราะว่ายังดูสวยมากเลย แต่คือให้เกียรติเนาะแรก ๆ ก็เลยแบบว่าขอเรียกคุณแม่ไว้ก่อน แต่อันนี้พอมาดูหน้าแบบชัดเจนแล้วนะคะ เรียกคุณพี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ คุณพี่เขากำลัง สระผมให้แพรอยู่นะคะ บอกชื่อร้านด้วยชื่อร้านอะไรนะคะ คุณพี่
ร้านการบิวตี้
ร้านการบิวตี้นะคะ ทุกคน ใกล้ๆกับอะไรนะคะ
ใกล้กับฟิตเนส
ใกล้กับฟิตเนสที่แบบนี่นี่ค่ะ ทุกคนเนี่ยถนนศาลาธรรมศพนะแม่เนาะ ใช่ศาลาธรรมศพสี่สิบสี่นะคะ ทุกคนนะคะ แวะมา ใครที่อยู่ใกล้แถวนี้นะคะ ก็เข้ามาได้นะคะ ทุกคนมาอุดหนุนคุณพี่ได้นะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวสแพรจะรีวิวให้ดูว่า ทำเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ ทุกคนอ่าโอเคนะคะ ทุกคนนี่นะคะ วันนี้เราเหมาร้านคุณพี่นะคะ เพราะว่าเราจองคิวแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ จองคิวสองคนนะคะ ยืดทั้งสองคนนะคะ ตอนแรกน้องต้อยก็ว่าจะตัดเฉยๆนะคะ แต่ก็ว่าเปลี่ยนใจและยืดไปเลยนี่นะคะ ดูนะคะ ถ้าจะให้เรียกคุณแม่หรือคุณน้ามันก็เกินไปใช่ไหมคะ ทุกคน เพราะว่าสวยมากนะคะ ยังสวยมากเลย นี่นะคะ เนี่ย อ่าโอเคนะคะ สบายดีทุกคนสบายดีเด้อสบายดีอีกรอบเนาะ นี่สะเพกกำลังทำการมักผมทุกคนนี่ นี่นะจ๊ะอันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูน้องต้อยนะ น้องต้อยของเราเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้ะก่อนจะไปดูก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะจ๊ะ ไปเลยจ้ะ นี่ คุณพี่ท่านบอกว่าอนุญาตให้ถ่ายนะคะถ่ายได้เลยโปรโมทร้านให้ด้วยขอชื่อร้านอีกรอบค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
ร้านการบิวตี้
อะไรนะคะ
การบิวตี้
ร้านการบิวตี้นะคะทุกคนนี่นะคะมาดูกันเลยเดี๋ยวตอน ที่เสาแพรสิออกไปเดี๋ยวเสาแพรสิโปรโมทร้านให้เพื่อนนอแล้วก็สิให้เบิ่งว่าอยู่ตรงข้ามกับซอยหยังตรงซอยตรงข้ามกับซอยอะไรนะคะคุณพี่
สี่ศาลาธรรมศพสี่สิบสี่
ตรงข้ามกับซอยศาลาธรรมศพสี่สิบสี่นะคะแวะมาได้นะคะทุกคน เอฟ ซี ของแพรทุกคนนะคะใครที่อยู่ใกล้แถวนี้นะคะอยากสวยอยากหล่อก็แวะมา ทำกันได้นะคะแวะเข้ามาได้นะคะทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะทุกคนก็สิประมาณนี้แหละนะ นี่เนาะทุกคน
ไม่เอาไหนบอกนะคะแต่ที่เห็นเนี่ยคือจะแต้มออกให้หมดเลยเหมาให้แล้วก็ ยังต้องไปเสียตังค์ทำที่ไหนอีก ทั้งนั้นเลย มันไม่ดีเลยจ้ะหน้าเนี่ยให้มันเด่นแค่คิ้วตาปากผมสวยพอ จะไปให้อะไรเด่น
ทุกคนผ่านไปสองชั่วโมง ผ่านไปสามชั่วโมงยังบ่ทันได้แล้วอยู่น้องต้อย <laughs> ทุกคนไปกันไกลเป็นคนหัวหลานละบัดนี้ <laughs> เย้ ติดหัวล้านไว้ <laughs> โอเคนะทุกคนแกใกล้สิแล้วแล้วแหละอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงเราก็คงจะได้กลับบ้านนะคะทุกคนประมาณ ประมาณสี่ชั่วโมงเลยนะคะทุกคนนะคะกว่าจะเสร็จนะคะ โอเคนะคะเจอกันตอนที่เสร็จนะคะ <laughs> บ๊ายบาย นี่ทุกคนเนาะสะแพรกับบอกกับพี่พี่การนะคะคุณพี่การนะคะว่าพี่สะแพรจะรีวิวร้านให้นะคะนะคะสะแพรกับรีวิวร้านเนาะทุกคนเนาะกับที่นี่แบบต่างๆเนาะเนี่ยจะเป็นรายละเอียดเนาะบอกว่าเฮ็ดยังไงในราคาเท่าใดนะคะทุกคนนี่นะคะราคาประมาณเท่าไหร่นะคะนี่นะคะร้านการบิวตี้นะคะทุกคน บุรุษสตรีนะคะทุกคนติดต่อได้นะคะแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะทุกคนนะคะสามารถแวะมาได้เปิดตั้งแต่สองเออเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งยันสองทุ่มนะคะแต่เนื่องจากว่าวันนี้เรามาทำผมนะคะเรื่องจากว่าเนี่ยสองทุ่มแล้วก็ยังไม่ปิดเพราะว่ายังมีลูกค้าอยู่นะคะทุกคนแล้วก็จะมีโปรอะไรนะคะโปรโมชั่นต่างๆนะคะทุกคนนะคะนี่เสริมสวยการบิวตี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะรอยคิ้วงามๆนะคะทุกคน รับจี้ไฝนะคะคือจี้ไฝก็คือน้องต้อยก็ทำไปแล้วนะคะทุกคนนะคะแล้วก็นี่นะคะขี้แมลงวันฟ้ากะเนื้อติ่งนะคะทุกคนติ่งเนื้ออ่ะหูสิวเซียนนะคะ ปานเล็บอะไรปานปานปานเล็กปานใหญ่นะคะทุกคนอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะด้วยเครื่องเลเซอร์นะคะทุกคนไม่เป็นแผลไม่เป็นอะไรนะคะก็นะคะใช้ยาชาเริ่มต้นที่สาม สามสิบนาทีนะคะนะคะแต่ละจุดก็เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะคะทุกคนนะคะแต่ละอย่างก็เนี่ยนะคะเริ่มต้นนะคะตามนี้เลยนะคะทุกคนนะคะร้านก็จะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยนี่นะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยตรงที่เป็นร้านฟิตเนสอะค่ะตรงที่ออกกำลังกายอะตรงที่แบบว่ามันมืดนะคะนี่ศาลาธรรมศพสี่สิบสี่นะคะตรงข้ามกันเลยนะคะทุกคนนะคะนี่นะคะแวะมาได้นะคะ เอฟ ซี นะคะ สแพรกับเขามาเรียบร้อยเลยทุกคนเนียบมากเลยสแพรมักแบบนี้เลยทุกคนมักให้เห็นแต่ให้เห็นแต่หัว บ่ต้องเห็นผมเนาะมักแบบมักแบบสแพรบ่มักผมแบบสีฟูเนาะทุกคนมักผมแบบเรียบๆเนาะนี่ นี่นะคะก็นี่นะคะก็รีวิวร้านให้คุณพี่ การบิวตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะคะก็แวะมา ทำทุกอย่างเลยนะคะเกี่ยวกับความงามเกี่ยวกับการเสริมสวยนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เล็บมือยันเล็บเท้านะคะตั้งแต่หน้าเอาทุกอย่างที่อยู่กับตัวเราเนาะนวดหน้านวดอะไรนะคะคิ้วอะไรนะคะอยู่กับหน้าเราอ่ะคือทุกอย่างเลยนะคะทุกคนนะคะก็สามารถแวะมา อุดหนุน คุณพี่การได้นะคะทุกคนนะคะคือแวะมาอุดหนุนเลยค่ะบอกเลยว่าทำดีมากทำเนี้ยบนะคะทุกคนนะคะถ้าไม่เชื่อแพรนะคะก็มาสัมผัสหรือว่ามา ทดลอง ดูด้วยตัวเองนะคะและที่สำคัญนะคะถ้าคนไหนที่แบบว่าสนใจอยากจะมาเรียนเสริมสวยอยากจะมาทำแบบเป็นอาชีพนะคะทุกคนก็แวะมาคุยกับคุณพี่การได้นะคะทุกคนเพราะว่า คุณพี่เขาจะสอนทุกอย่างเลยถ้าไม่เป็นหรือว่ายังทำไม่ได้ยังไม่แบบว่า สามารถแบบว่าไปเปิดร้านได้อะคือจะไม่ ให้ ออกไป เปิดร้านนะคะก็คือพูดง่ายๆอ่ะถ้าเราเรียนแล้วยังเรายังไม่สามารถที่จะแบบว่าไปเปิดร้านและลูกค้ายังไม่ชื่นชอบลูกค้ายังไม่พอใจก็คือจะไม่ปล่อยให้ออกไปทำเองนะคะทุกคนนะคะก็ประมาณนี้นะคะ แค่ก็เดี๋ยวจะจบคลิปตอนที่เราน้องต้อยเสร็จนะคะทุกคนนะคะอ่ะนี่ก็เบรกไว้ก่อนนะคะ
กล้องบ่งามค่ะ
สบายดีทุกคนเรียบร้อยแล้ววันนี้ มาฝั่งนี้เลยเราจะได้โปรโมทร้านให้ พี่การบิวตี้ของเรานะคะทุกคนนี่ค่ะแทนแทนแทนคือสวยมากนะคะนางสวยมาก ทุกคนนะคะเราก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะคะนี่ก็คือ กล้องชัดแจ๋วเลยคุณพี่บอกว่ากล้องชัดแจ๋วใช่ค่ะไม่สวยไม่ว้าวไม่เอา นี่นะคะทุกคนแถมเลี้ยงน้ำเราอีกเนาะ
ค่ะใจดีมากแวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะที่
ชาเขียวคนละหนึ่งแก้วนะคะ การ บิวตี้นะคะทุกคนที่ร้าน พี่การบิวตี้นะคะตรงข้ามที่ตรงข้ามศาลาธรรมศพสี่สิบสี่เลยนะคะทุกคนนะคะ มันจะอันนั้นมันเป็นอันนั้นเส้นทางที่ อันนั้น เส้นเส้นอันนั้น ศาลาธรรมศพนะคะ ทุกคนถ้าเรามาตรงนั้นก็ตรงข้ามกับสายสองนะคะ ทุกคน เข้ามาทางฝั่งนั้นก็ฝั่งสายสองนะคะ ทุกคนแล้วก็ ถ้าเข้ามาอีกทางหนึ่งก็ฝั่งศาลายาเนาะทุกคนมันก็จะเป็นเส้นทางแบบว่าเสื่อมต่อกันได้นะทุกคนนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ อุดหนุนนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก่อนจะไปกันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เพจน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวยกันแล้วทุกคน บ๊ายบาย คนสวย
บ๊ายบาย